สิมาฉีดพ่นหมากอึ ฉีดสองอย่างพร้อมกันเลย ตัวนี้เป็นน้ำส้มควันไม้ ฉีดไล่เพลี้ยไล่แมงไม้ ศัตรูพืชเนาะว่าซั้นซะ ตัวนี้เป็นสารอาหารของเราเป็นจุลินทรีย์ไข่ จุลินทรีย์ไข่ไก่ เราจะใส่น้ำอยู่ประมาณสิบห้าลิตรเนาะ บ่ได้ใส่หลายมันหนัก ตัวนี้อย่างละสองฝาเนาะ นี่คือศัตรูพืชของเรานี่ แมงเต่าทอง แล้วก็ยังมีมดแดงไฟเนาะ มันมากินน้ำหวานในดอกมันนี่ ดอกหมากดอกฟางมันเฮ็ดเรียบเลย มีแต่ซุมเพิ่นเต็มอยู่นี่ นอกจากนั้นก็ยังมีเพลี้ยใบด่าง ใบด่างใบแห้ม เข้าหลายเนาะช่วงนี้ เราเลยต้องมาฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้ให้เบิ่งก่อน การฉีดนี่ก็คือเราจะฉีดอยู่อาทิตย์หนึ่งสองเทื่อเนาะ ถ้าดู๋ ถ้าบ่ดู๋ก็อาทิตย์ละเทื่อก็ได้ ฉีดหลายก็จะเฮ็ดให้พืชเค็มเนาะ บ่ควรฉีดหลาย